โอเคนะครับ ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Dragon Ball Legends นั่นเองนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยจะมาเล่นในอีเวนต์ของ It's SnackTime ก็คือเป็นอีเวนต์ของ Android 21 ที่เป็นบอสนะครับ เป็นด่านที่เล่นไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไต่ Battle 15 20 30 35 แล้วว่าไปจนถึงเลเวล50 จนถึง Battle 50 นะครับเลเวล5,000 ก็จะได้เพชรเป็นจำนวน 1,000 เม็ดนะครับ รวมๆกันแล้วนะของอีเวนต์พวกนี้มันจะเป็นประมาณนี้ ก็คือเล่นไต่เต้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะถึงด่าน 50 แล้วก็จะได้เพชรมาประมาณ 1,000 เม็ดนะครับ จะเป็นอย่างนี้ทุกด่านเลย ซึ่งผมขอเรียกด่านนี้ว่าด่าน บอสลัดแล้วกันนะครับ มันคล้ายๆกันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นั่นแหละนะ ซึ่ง Android 21 นะครับ ผมเล่นผ่านไปแล้วนะครับ ทั้ง challenge เลย ทั้งทุก challenge ทุกด่านหมดเลยนะครับ ได้ดาวเหลืองมาของอีเวนต์นี้แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า ผมผ่านโดยใช้ทีมที่มันไม่ใช่ทีมโบนัสนะครับ เป็นทีม ที่แบบไม่ต้องใช้ตัวโบนัสแรงทั้งสิ้นนะครับ แบบว่าทีมที่คุณสามารถหาตัวมาได้เลยแบบฟรีๆ ไม่ฟรี พูดผิด หาตัวมาได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวโบนัสเลย ทั้ง 2 ด่านเลยนะ ผมจะมาเล่นด่านที่ 45 กับด่าน 50 ให้ดู ก็คือด่านสุดท้ายกับด่านรองสุดท้ายนะครับ ก็ด่าน 45 นะครับ จะศัตรูจะเป็นสีฟ้าใช่ไหม เราก็ต้องจัดทีมสีเขียวไปสู้นะครับ ทีมสีเขียวตัวโบนัสมีตัวอะไรบ้างนะฮะ จะมีพวก ท่านบิลนะครับ ท่านบิลกินิวไปแค่2ตัวเท่านั้น ซึ่ง damage มันไม่ได้แรงอะไรมากเลย 2 ตัวนี้มันกากมาก ก็เลยแบบ นะ นอกจากดูจะเป็นในนั่น จะเป็นเซนไคอเวเคนนะครับ มันถึงจะโหด แต่ว่าก็คงทำยากใช่ไหมล่ะ บางคนมันก็กว่าจะเปิดได้แต่ละตัวมันก็ยากอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะเล่นมาให้ดูกันว่ามันจะผ่านได้หรือเปล่าสำหรับทีมนี้นะครับ เป็นทีม ที่บอกเลยว่า โหดแน่นอนนะครับ เป็นทีมเขียวซูเปอร์ไซย่านะครับ ผสมกับบาดักที่มา buff สลับ buff คีให้เพื่อนนะครับ เป็นทีมของ โกจิต้าเขียวกับโกคูจีทีเขียวนะครับ เอามาเล่นให้ดูกันว่าจะผ่านหรือเปล่า โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวขอเริ่มโดยการเล่นด่านที่ 45 ก่อนแล้วกันนะครับ เป็นด่านรองสุดท้ายนะ แล้วก็เป็นด่านสุดท้ายที่เป็นศัตรูสีเขียวนะครับ ก็ใช้ตัวสีม่วงไปสู้ แต่ว่าตอนนี้เราต้องมาเล่นด่าน 45 ก่อนนะครับ ซึ่งผมได้บอกกันว่าเล่นผ่านไปแล้วนะครับ ครบ challenge แล้วทุกอันเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกไปข้างต้น นะ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ทีมนี้ในการเล่นไง ผมใช้เป็นทีมพวกท่านบิวอะไรเอามาผสมกันมั่วมาซั่วหมด นะครับ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ นะครับ มา ก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าทีมบาดัก ซูเปอร์ไซย่านะครับที่เป็นทีมสายคิเนี่ย จะสามารถล้มด่าน ที่ 45 ของ Android 21 ได้หรือเปล่า ก็ step นะ พยายามหลบดีๆแล้วกัน ไอ้พวกบาสอาร์ศัตรูหรือการ์ดเขียวการ์ดฟ้าอะไรเนี่ย น่ากลัวเหมือนกันนะครับ โอเค ชาร์จคีไว้เผื่อ พุ่งมา โอ้กด main อย่างเร็วเลย AI แม่งร้ายมาก ชึบ โอเคนะ อันนี้ติดคีนะครับ ถ้าติดคีก็ยิ่งดีเลย จะได้ damage เยอะๆนะครับ โอเคหลบได้ ยอมเขาไปก่อน การ์ดบัสว่าอย่างนี้ อย่างรวดเร็ว การ์ดฟ้า ฮ่า มา การ์ดเขียวไป ผมโคตรชอบการ์ดเขียวโกโจต้าตัวนี้เลยว่ะแม่งโคตรเท่ โอเคนะครับ เดี๋ยวรอ buff critical จากบาดักก่อนแล้วค่อย RR ใส่ ต้องรอวิของไอ้นั่นด้วยนั่นเนี่ย วิโกโจต้าด้วยไม่งั้นไม่ทัน ถ่วงเวลาไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ โอเค รีคีกลับมา โดนตบไปก็ไม่เป็นไรนะครับ มันแทงได้อยู่แล้วไอ้บาดักเนี่ย ไม่ถึงตายอ่ะ มันขโมยเดียวไม่ได้หรอก พุ่งมา โอเคสวย อ้าว โอ้เล่นเยอะเนี่ยเราเนี่ย แบบนี้ ชึบ แล้วก็กดเมนนะครับผม ตามด้วย RR นะครับ การ์ดฟ้าขึ้นมือ2ใบ damage น่าจะหนักแน่น น่าดูอะ เอาแล้ว ตายแน่ Android 21 อีกรอบนึง โอ้โห damage โคตรหนักแน่นเลย โอเคนะครับ สุ่มโดน ถือว่าเรื่องดี มารอบนี้บอกเลยว่ารวดเร็วอย่างสายลมแน่นอน เหลือกี่หลอด เหลือ1หลอดนะครับ โอเค 4,800,000 RR damage ถือว่าเยอะใช้ได้ เหลือเวลาเหลือเฟือนะครับ แต่ก็อย่าประมาท โอเค ชึบ แบบนี้ ชึบ มาดักมา จึ๊ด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  ปึ๊บปั๊บปั๊บ ต่อยหน้า ปั๊บ critical จากบาดัก โอเค นี่ไง นี่ไง นี่ไงเรา ผมอยากให้โกโจต้าปิดฉากอะ ปิดฉากอย่างเท่ๆหน่อย โกโจต้า โอเค สวยงาม แล้วก็ปิดด้วย Blast Art นะครับ แบบหล่อเท่ หล่อเท่ หล่อเท่ เป็นไงล่ะ เรียบร้อย ต่อไปเป็นด่าน 50 แบบไม่ใช่ตัวโบนัส แล้วก็ผ่าน challenge ครบทุก challenge ก็ผมจะไม่ใช้ทีมโบนัสนะครับ อย่างที่บอกไปจะไม่ใช้ตัวละครโบนัสนะครับ แต่ว่า จะใช้เป็นของโกคู4ที่เอามาเป็นตัวแบกหลักๆเลย โกคู4 ผมจะเน้นเล่น combo เปลี่ยนตัวลงมาแล้วมันรีคินะครับ เล่นแบบเน้นเปลี่ยนตัวมาแล้วรีคิ เพราะว่าเห็นอย่างที่เห็นมีเวจิต้าบูด้วยนะครับ ที่เปลี่ยนออกมาจะรีคิ บวกกับเพิ่มการ์ดหมัดขึ้นมือมา1ใบนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ combo ได้อย่าง เข้ามือแน่นอนนะครับ เพราะว่าโกคู4เวลามันลงสนามมันก็รีคิใช่ไหม ไอเวจิต้าบูมันก็รีคิเหมือนกันเวลาลงสนามนะครับ แล้วก็โกคู3ก็จะตีแท็ก regeneration แรงขึ้นนะครับ เพราะว่า Android 21ก็เป็น regeneration เหมือนกัน แล้วก็เป็นสีม่วงด้วยนะครับ ก็เลยเอามาลงเล่นนะครับ ซึ่งตัว support buff ก็เป็นพวกเวจิต้าตัวนี้ที่ buff ให้กับทีมสีม่วงนะครับ buff ประมาณ 35% ซึ่งมันเยอะมาก แล้วก็ buff ให้ชาวไซย่าของบาดักอีก 28% อันนี้ผมปลดมา3ดาว ถ้าเป็น 6 ดาวมันจะประมาณ 35% มั้งแรงมากแล้วก็ วิดีโอตรงนี้นะครับ buff ให้ตัวสีม่วง Strike Attack นะครับ Strike Attack 29% ก็เอามา buff พลังโจมตีหมัดให้มันแรงขึ้น นะส่วน Equipment ก็ใส่เป็นพวกของโจมตีแรงๆนะครับไม่ต้องไปเน้นเลือดเน้นพลังป้องกันอะไรมากเพราะว่าอย่างที่บอกแหละเพราะว่า มันโดนโจมตีมันก็ตายแล้วล่ะมันไม่ได้อะไรมากพวกของแท้งของเพิ่มเลือดเนี่ยเน้น damage จะดีกว่านะครับ ก็ใส่เป็นพวก Strike Art ไปนะครับ Strike Attack เพราะว่าตัวเหล่านี้ก็เป็นตัวละคร strike ทั้งหลายแหละที่มันตี strike แรงมาก นะครับไม่ต้องไปเน้นบาสอะไรเยอะแยะ โอเคมา ลุยกัน เอาโกคูนำไปก่อนแล้วก็เบจิต้าตามนะครับปิดท้ายด้วยโกคู3นั่นเอง โอเค มา ด่าน50นะครับ ต้องรีบเล่นนะเวลามันมีจำกัด พยายามให้โกคูสีได้การ์ดหมัดได้ตีการ์ดหมัดรัวนะครับมันจะได้นั่น มันจะได้ debuff ศัตรูได้นะครับ ทำให้โดน damage แรงขึ้น มัวแต่พูดโดนเรียบร้อยเลยแม่งมัวแต่บ่นอยู่นะ <laughs> โอ้โห combo ครึ่งหลอดไปแล้วนะครับ ไม่ต้องมากวิธีแม่งเกือบแตก มาพุ่งมา ศัตรูมันชอบเล่นเยอะเนี่ย พุ่งมา โอเค ชึบชึบชึบกัดฟ้าไปเลยนะครับโกคูสี่มันแรงแล้วไง โอเคหลบได้ไม่เป็นไร โดนไปก่อนนะครับยอมโดนไปก่อน พุ่งมาไหมกว่าจะรอตั้งนานแม่งลีลาเหลือเกิน ชึบแบบนี้ โอเคโกคู3มาเปลี่ยนตัว ชั่วคราวนะครับ จริงๆผมต้องให้เบจิต้าได้ main ability ก่อนนะครับมันจะได้ลดไอ้นั่น เรียกว่าอะไรลด heal จากศัตรูนะครับ อ้าวกดผิด แม่ง เวยเอ้ย ผมกด main ไปก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ลด heal ของมันไปด้วย จริงๆควรจะกดตั้งนานแล้วแหละผมพลาดว่ะอันนี้ ไม่งั้นศัตรูจะไม่ได้ฮิลขึ้นมาขนาดนี้นะครับ โอ้โหตายเลยชิบหาย แม่งเอ้ย โอ้โห4ไป แบบนี้ กด main ไปนะครับ เอา buff damage เพิ่มมาอีก โอเคแล้วก็ ultimate card น่าจะได้ damage ประมาณหลอดหนึ่งได้นะก็ยังดีนะครับช่วยกัน ทำ damage โอเคหลอดหนึ่งพอดีเป๊ะ ไปเลยนะครับ damage โกคู4มันแรงอยู่แล้วไม่ต้องไปใส่ใจเลยมาก คุ้มค่าต่อการ RR นะครับ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เหลือเวลาอีกเท่าไหร่110กว่าวิ พอได้อยู่นะครับ โห damage โอเคไม่หลบดีมาก ชึบ พยายามอย่าไป side step ชาร์จ step นะครับไม่งั้นมันจะเสียเวลาฟรีนะ อย่างที่บอกไปรอบที่แล้ว โอเค ไปลุย ultimate card ของโกคู3ตัวสีม่วงเก่ากึกนะฮะ หลายคนคงลืมไปแล้วมั้งเนี่ย อ้าวเวนอาส่วนนี้เลยเหรอเพื่อน โอ้โห บาข้างไว้ไหน ต้องภาวนาให้สุ่มให้โดนอ่ะจริงไม่โดนด้วยโอ้โหอันนี้แย่จริงว่ะ ปกติมันต้องสุ่มโดนดิ โอเคแย่แล้วนี้ อันนี้แย่จริงผมว่า ชึบแบบนี้อ่ะ โอเค โอเค ใจเย็นไว้นะครับ เรารีเราลงก่อน โอเค โอเค ได้อยู่ได้อยู่80วิสุดท้าย ผมว่าทันว่ะ ทันมันเหลือแค่80วิพอดีอ่ะ จริงๆอ่ะมันเล่นผ่านตั้งนานแล้วเว้ยผมว่านะ แต่ผมพลาดหลายจังหวะเหมือนกัน ผมคิดอยู่ว่าผมพลาดหลายจังหวะมาก จริงๆมันควรจะดีกว่านี้นะจริงแต่ว่าก็ผ่านมาได้ นะครับผมว่าน่าจะผ่านครบ challenge นะถ้าเกิดว่าผ่านแบบเมื่อกี้แต่ว่าคือผมเล่นครบผ่านไปแล้วไงไอ้ challenge อะเลยไม่รู้ว่ามันผ่านนับหรือเปล่า เพราะเมื่อกี้มันเหลือ80วินาทีพอดีแบบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ80วิ80พอดี นะครับ ก็น่าจะผ่านเลยมั้งมันคงไม่นั่นมันไม่ได้ต่ำกว่า80วิไงมัน80วิพอดีก็น่าจะได้อยู่ นะ ก็ประมาณนี้นะครับคราวนี้คุณจะได้เพชรมา1,000 เม็ดนะครับผม พอดีนะครับแบบไม่ต้องใช้ตัวโบนัสแรงสิ้นแต่ว่าอาจจะต้องใช้ตัวละครอย่าง โกคู4ที่เป็นตัวใหม่แบบว่าเกือบใหม่อ่ะใหม่ๆหน่อย คุณก็ต้องมีดวงในการสุ่มตัวมาก่อนถึงจะ มีโอกาสผ่านนะครับจริงๆมันมีทีมที่ผ่านได้ก็คือทีมของเบเจโต้บู ไม่ใช่เบเจโต้บูเบเจโต้ซูเปอร์เบเจโต้สีม่วงนะครับกับไอ้นั่น กับบารักเอามา combo critical นะครับเป็นซูเปอร์ไซย่า critical แล้วก็มีอีกตัวก็คือไมนะครับจาก นั่นจากช่องบอสติลนะครับที่เขาทำมาก็ไปดูกันได้นะครับสามารถใช้ทีมของเบเจโต้ผ่านได้แบบง่ายๆเลยแต่วันนี้คือผมทำสำหรับคนที่ไม่มีเบเจโต้ไง เพราะเบเจโต้มันตัว L มันเป็นตัว LF ใช่ไหมล่ะ แน่นอนว่า LF มันก็หายากเป็นธรรมดานะครับเป็นเดิมทุนอยู่แล้วก็เลยเอามาใช้แบบตัวละครที่ไม่ใช่ต้องใช้ LF แล้วกันนะ เป็นพวกตัวอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถผ่านได้อย่างที่เห็นแบบว่าต้องใช้ตัวโบนัสเลยแล้วก็ ผ่าน challenge ครบทุกอย่างนะครับ ไม่ต้องใช้อะไรทั้งนั้นนะครับ สบายๆ ชิวๆ มันก็ไม่ชิวหรอกมั้งกูว่าแม่งเล่นเกือบไม่รอดเมื่อกี้ <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ